จะสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจอย่ามองข้ามเรื่องสายตา ก่อนรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พี่พี่อาร์มนะครับ วันนี้ อี พี ที่สามนะครับ พี่จะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญของสายตานะครับ กับการเป็นตำรวจ ครับ คือการเป็นตำรวจนะครับ เราต้องหูไวตาไว เราต้องคอยสังเกตเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่อยู่ สังเกตการผู้คน สังเกตรถต่างๆนะครับ เช่น สมมุติเกิดเหตุวิ่งราวทรัพย์เกิดขึ้นนะครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณนั้น เราต้องหูไวตาไวสังเกตเห็นแล้วครับว่าใครเป็นผู้ฉกชิงวิ่งราวทรัพย์นั้นไปนะครับ ครับ หรือแม้กระทั่งการยิงปืนนะครับ ก็ต้องใช้สายตาถูกต้องไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็สำคัญทุกขั้นตอนนะครับ แต่ว่าสายตาเนี่ยตอนที่สอบเนี่ยจะเห็นตกกันเยอะนะครับหนึ่งนะครับ ตรวจตาบอดสีโดยคุณหมอเนี่ยเขาจะให้เราอ่านแผ่นชาร์ตสีนะครับผม น่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ แผ่นนะครับ สอง ตรวจวัดความสามารถในการมองเห็นนะครับ คือจะเป็นแผ่นชาร์ตเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้ข้างบนนี้นะครับ เป็นแผ่นชาร์ตให้เรายืนถอยหลังประมาณ หก เมตรนะครับผม แล้วก็อ่านบรรทัดที่ หกทับหก หรือ ยี่สิบทับยี่สิบ นะครับ ซึ่งเราต้องอ่านให้ได้นะครับ ถ้าอ่านไม่ได้เนี่ยตกครับผม ไม่ต้องคิดที่จะท่องจำเข้าไปนะครับ เพราะว่าคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีชาร์ตเนี่ยหลายแผ่นนะครับผม เปลี่ยนสับเปลี่ยนตลอด สับเปลี่ยนตัวเลขได้ตลอดอิสระเลยครับผม ซึ่งไม่ไม่ต้องท่องไปนะครับ เรื่องของการแก้ไขจะมีอยู่ประมาณ สาม ประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง การทำเลสิกนะครับ สอง การทำ พี อาร์ เค และ สาม ที่พี่ทำเนี่ยคือ โอ เค เลนครับผม หรือว่าเลนกดตา หรือเลนปรับสายตานะครับ โอ เค เลนเนี่ยคือจะเป็นเหมือนคอนแทคเลนนะครับน้อง เป็นเหมือนคอนแทคเลนเลย เราจะใส่เวลานอน พอตื่นเช้ามาเราก็ถอดปุ๊บเราก็จะมองเห็นชัดชัดแจ๋วเลยครับ เหมือนเกิดใหม่เหมือนได้เหมือนได้ตาใหม่นะครับผม ก็จะชัดอยู่งั้น สองถึงสาม วันนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาใส่ใหม่ ครับผมพี่ทำโอเคเลนนะครับ ที่โรงพยาบาลจักษุรัตนินนะครับ ผมทำกับพี่หมอเบิร์ตนะครับผม ส่วนเรื่องราคาก็ ห้าหมื่น บาท พี่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าพี่อยากให้น้องๆเนี่ยครับ checklist ตรวจสอบตัวเองนะครับ ตั้งแต่เนิ่นๆว่าสายตาเราปกติดีไหมลองไปซื้อแผ่นชาร์ตมาอ่านดูนะครับ เพื่อที่จะได้แก้ไขได้ทันสอบนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ผมขอขอบพระคุณน้องพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับผมใครมีข้อสงสัยใดๆนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมจะตามมาตอบทุกข้อสงสัยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ